ไปนำกันบ่ ไปนำกันบ่พี่น้อง พ้อกัน พามาเก็บบักอันนั้น เลาะป่าพี่น้อง พามาเก็บบักเล็บแมว ป่านี่ก็อยู่ใกล้ๆ บ้านยายทองนี่ล่ะพี่น้อง ย่างมาบ่ถึง 10 นาทีดอก ฮอดแล้ว ฮอยเขาขุดขี้โปม ไปเบิ่งมันสุกไป ป๊าด งูขี้โปมขวยนี่มันคือสิเลิก แดดส่อง แดดส่อง พี่น้อง ต้นยูคาเด้พี่น้อง ต้นยูคา เพิ่นปลูกต้นยูคากัน มาเบิ่งต้นบักเล็บแมวนี่ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว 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 ป๊าด สุกแล้วตัวนี้ สุกแล้วพี่น้อง สุกอยู่เป็นบางหน่วย ต้นนั้นสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว กำลังส้มๆนะพี่น้อง ต้นนี้มัน สุกแน่ เก็บบักเล็บแมวพี่น้อง เล็บแมวสุก เก็บ บักเล็บแมวพี่น้อง ส้มๆหวานๆ หน่อยมั้ง สุกแล้วพี่น้องสุก ต้นน่ะ ต้นที่ยายทองมาพามาเบิ่ง แต่ว่ามันสุกบ่ทันหมดมันยังหลายอยู่ แดดส่องเนาะพี่น้อง ดกดกพี่น้อง เก็บไปนำกินไปนำ <laughs> หวาน มือหน่อยๆ หวาน เสียงรถเกี่ยวพี่น้อง อันหน่วยอันนั้นดิบๆมันหน่วยหน่อยๆมันน่ะที่เป็นอ่อนๆนั่นก็ไปกินกับเกลือก็แซ่บๆเลยพี่น้อง กำลังสุกกำลังสุก อุ้ยดกคัก มันกำลังสุกพี่น้องมันกำลังสุก บักขี้อ้นก็หลายหลายบักขี้อ้นกอผ่าพี่น้อง เต็มอยู่ ต้นบักขี้อ้นพี่น้อง เกาะผ่านี่เหนียวคักขนาดนี้ ปลาบักขี้อ้นพี่น้อง มันกำลังเคิมพี่น้องเทิงสุกเทิงเคิมนำ มันเหิม ยายทองก็สิเอาไป ตำส้ม หน่วยดิบมันก็แซ่บพี่น้องหน่วยดิบมันแฮ่งแซ่บกว่าหน่วยสุกมันอีกพี่น้อง บักเล็ดแมวนี่ อันเอาไปตำส้มแฮ่งแซ่บคักหน่วยดิบมันน่ะ มันกำลังเคิมกำลังอัน ผู้ใดมือใหญ่ก็หูดกินหูดกิน มือน้อยก็คอยยิบคอยย่อมเนาะพี่น้อง หมากเล็บแมว หมากเล็บแมว มันสิออกส้มๆหวานๆพี่น้อง ในมันก็แข็งๆ แต่ว่าความแซ่บของมันน่ะ เขาเอิ่นว่าบักเล็บแมว บักเล็บแมว ต่อไปมันสิหาบ่มีกินแล้วพี่น้องมันสิบ่มีกินแล้วบักเล็บแมวนี่ สิบ่มีบักเล็บแมวกินสิบ่มีของที่โบราณที่เฮาเคยกินกันสมัยแต่กี้ บ่มี ดกดกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหน่วยมัน เป็นก้อนอยู่ ปีนี้ดก พี่น้องก็สิใส่ สิ่งที่แปลกๆให้แต่พี่น้องเบิ่ง ของโบราณเนาะ อนุรักษ์ไว้ถ้ากิน หมากเล็บแมว ไปหน้ายามใดโอ้ย พี่น้องเอ้ยข้ากินแต่บักเล็บแมว เอ๊ะอุ้ยน้ำปัก น้ำบักเล็บแมวคมคมเลยพี่น้อง ก็ยังว่าอันนั้น โบราณเพิ่นว่า ผู้ใดมือใหญ่หูดกินหูดกินเพิ่นว่า ผู้ใดมือน้อยก็ค่อยหยิบค่อยย่อมเพิ่นล่ะ มันแม่นความเพิ่นใดเพราะว่า อันมือน้อยๆเฮาก็ ค่อยหยิบเพราะว่าหนามมันคม มาสั่งบักขี้อ้วน เบิ่งบักขี้อ้วนพี่น้อง <laughs> เก็บไปนั่งกินตากเขาพี่น้อง <laughs> ยายทองตากเขาไว้ ก็เลยว่าอันไปเบิ่งอันต้นบักอันนี้มานั่งกิมกิมเกลือก่อนนะว่าซั่น เลยย่างมามันก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องบ่ไกลกัน บ่ไกลจากเรือนยายทองดอกย่างมา10 นาที อุ้ยต้นมันอยู่ในขี้ดิน สุกเต็มอยู่พี่น้อง ตัวใดมันเป็นก่อนมันก็สุกก่อนเนาะ มันสุกบ่หลาย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วได้ซ้ำนี่ เนี่ย หมากเล็บแมวมันสุกหลายอยู่พี่น้องมันสุกมันยังบ่ทันสุกหมดนั่นนะ เราต้องมาเก็บก่อนเป็นปั้นอยู่พุ่นเพื่อให้มันเต็มเลยเด้พี่น้อง เพื่อให้เต็มเลย ให้เบิ่ง มันสุก โตบ่ทันสุกก็มีพี่น้อง โตบ่ทันสุกก็มี ไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายมากินบักเล็บแมวนำกัน อันไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ